สวัสดีจ้าพี่น้อง มาบัดนี้ หลังจากที่เราไป ซ่อนหอยหรืองมหอยมาแล้วเราจะมาแกงกันจ้ะบัดนี้ สติ๊กก็สิได้แกง จะได้กินได้เห็นหน้าตามันกับมือนี่แหละจ้ะบ่เคยกินจักเทื่อคือกัน แต่ก่อนอื่นเราล้างหอยทำความสะอาดเรียบร้อยเลยเราจะเอาไปต้มก่อนเนื้อจ้ะต้มแล้วแกะเอาเนื้อมันแล้วค่อยมาแกงจ้า ระหว่างรอหอยต้มพี่น้องถ่ายนี่ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเซตเข่าหัวงอกจ้ะ นี่
มีขนมหวานนะ
เอ็ด เขาจะเอิ้นว่าเอ็ดอย่างนะเอาไปยออย่างนะ
ไอ้เจ้าเลี้ยงแถนถ้าว่าภาษาทางอุบลถ้าทางนครพนมเขาเอิ้นเลี้ยงผี
อ่า นี่ตามนี้เด้อจ้ะอ่ะเดี๋ยวเรารอต้มหอยสุกก่อนจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกัน ต้มแล้วเราก็เอาน้ำมันไว้แกงต่อจ้ะเราสิบ่ถิ่มน้ำเด้อจ้ะแล้วเราก็แกะเอาหัวมัน เทใส่กระเขิงเลย จ้ะ น้ำนี่เราเอาไว้แกงต่อ เดี๋ยวเราแกะเอาแต่เนื้อจ้าบัดนี้
ป้าดหอยผู้เก็บก็ได้หอย
เอาหอยเดียวเด้อ
หอยผู้เฮ็ดก็ได้
<laughs> แกะ แกะเอาแต่เนื้อจ้ะบัดนี้
อืม
นี่
หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้
โอ้มันอ้วนอยู่ได้เนาะ
เอออ้วนอ้วนค่ะ
ดิมันจะตัวใหญ่ๆค่ะดิเอาจะแกะใส่มือเขาเบิ่งด้วยค่ะ เอาแต่โตมันน่ะมาดิโอ้
อ้วน
กี่เล็บมาเขายังหาบ่เจอเนาะอันนี้มันตัวใหญ่อยู่นี่
มันหลายขนาดบน
ป๊าดอยากให้เบิ่ง งมซาวบ่อนเดียวหันข้อง
อ้วนเนาะ
เออเป็นถ้วยเป็นถ้วยเอาหน้าเดียวเนี่ยได้บ่ได้ว่าเอาเอาหลายได้
ผัดกะเพราแซ่บได้นี่
แม่น
อีหลีผัดกะเพรา
ไปงมสำนี้ไปหาบันไดนี่ได้ของกระมองนึงมื้อเช้านี้
คือเว้า ถ่ายแล้วคือเว้านะ
ว้าวได้
เว้าได้บ่
เอามาหลายอยู่บ่
เว้าได้เว้าได้
เก็บมาหลายอยู่บ่
เอามากระมองนึง
บ่แม่นเขาเอาสองว่าบ่
บ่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 เอาสำคัญ เอาสำคัญเดี๋ยวมือใหม่ค่อยไปเอาใหม่เอาพอได้ให้พี่น้องได้เบิ่ง
เฝ้ามาสิ
แม่นเฝ้ามานี่แหละมา
เฝ้ามา เฝ้ามาเฮ็ดเมนูให้เบิ่ง
แม่นนี่
โอ้ยแกะบ่ออกอือ
เราต้องต้มก่อนเด้อจากสาเหตุที่ต้มเผื่อมันมีบางหน่วยมันตายเนาะมันเลยมีดิน ถ้าเราบ่ต้มก่อนมันอาจสิแกงถึงหน่วยหน่วยที่มันตายน่ะจ้ะ
อย่างเงี้ย
แห
มันทีเงี้ยเพิ่นว่าเอามาต้มก่อนเพื่อความชัวร์
ต้มแล้วก็ล้างก่อน
ต้มแล้วก็ล้างแล้วก็เราก็เย็นน้ำนัวมันไว้คือเมื่อกี้นี้เลยจ้ะเย็นคือเทน้ำนัวมันไว้เด้อจ้ะ
วิธีต้มก็จะไปต้มน้ำร้อนเด้อค่ะมันบ่อ้าเด้อหอยอันนี้
อ่ะ อืม
ใส่น้ำพร้อมเลยแล้วก็ค่อยไปตั้งไฟ
ตั้ง อ่า
ถ้าถ้าหาต้มน้ำร้อนมันบ่อ้า
อ่าตามนี้เลยเด้อจ้ะ
หอย
อ่ะเดี๋ยวแกะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนแกงเนาะจ้า มาเริ่มแกงกันเลยจ้ะบัดนี้นี่ ของเราใส่ตะไคร้ตำพริกใส่ปลาแดกหน่อยจ้ะแกงแบบบ้านเฮา ตอนนี้แม่ครัวกำลัง
ห่างฮ้อน
ตำพริก
ขัวก็ห่างฮ้อน
<laughs> แต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยมันอุ่นได้นี่เพราะว่านี่ลมบ่ผิวเลยนี่จ้ะ
มัน
นั่นก็หนึ่งเข่า
มันใช่ฉันดูว่าเขาง่าย
เนาะมันจังลมจังบ่อยนั้น
ใช่เขาขี้เพชร
แม่นแกงให้ผู้เฒ่า แกงไป ในพิธีนี่แหละจ้ะไป ยกพระเข่าสู่กันกินเนาะ
ก่อนมีการพักยก
ตำพริก โอ้ยน้ำขุ่นอุตัวเลยแต่นัวครับ
แล้วแต่ผู้มักเลยบางบางคนก็เจ้ามักก็เจ้าก็ตำกระเทียมใส่น้ำตอนแกง
อืม
แล้วแต่คนมักค่ะนะ
แล้วแต่คนมัก
อืม แล้วแต่คนมัก
บ้านเฮาส่วนมากบ่ค่อยใส่ได้เนาะ
หอยถ้าแกงหอยจูบอย่างเดียวเขาใส่อยู่แต่อันนี้ย่ำแต่ก็บ่มักนำหั่นนะ
แม่นผู้เฒ่าบ้านเฮา
เอาก็ การกินมันก็แม่นอยู่มันบ้านเดียวกันแต่ก็บ่คือกันนะแต่ละบ้านแต่ละเฮือน
เนาะ แม่น กะ
ใส่ที่ดี
อันนี้เฮาสิเอาแบบสไตล์แบบเอาคนหมู่มากส่วนมากยังเพิ่นบ่ค่อยกินบ้านสติ๊กค่ะ พี่น้องถามมาใส่น้ำบ่คะ
ใช่
อันนั้นคือผักหยังก็
ผักซีกับผักหอม
ผักชีกับผักหอม
ต้นหอมกับผักซีลาว
อืม
แกงใส่จะได้หอมหอม เป็นผักแทนเลย บ่ได้ใส่ไผ่เลิศเด้ ไผ่เลิศบ่มี ที่จริงก็ใส่ไผ่เลิศนำก็ได้
อ๋อโอ้บ่ได้เก็บมาซะเลย
อืมไผ่เลิศบ่มี
บ่มีก็บ่ต้องใส่เนาะ
ก็ต้องใส่
ใส่
เอาเอาแต่ต้นมัน
ผักชีลาวกับ ต้นหอมเอาแล้วก็ใส่บะกอก
ไผ่ตู่ไผ่แงะธรรมดานี่แหละ
อืม อืมอืม
ง่ายๆ
ง่ายๆอ่ะ
หม้อเดือดก่อนมันตรงประเดะมันจะบ่คาว
แม่นจ้ะเดี๋ยวเราให้น้ำเดือดก็จะค่อยใส่ปลาแดกบะกอกใส่เลยบ่หรือใส่ตอนใด
ใส่ใส่เลย เดี๋ยวก็ใส่เลย
อ๋อ ใส่ได้เลยบะกอกนี่เนาะ
เออ โอ้มัน ตัว
พอแต่รอให้น้ำเดือดเราค่อยใส่ปลาแดก
เพราะว่าไอ้ มันไม่ได้ อันนั้นดอกมะกอก เพราะหอยเขาต้มแล้ว
เนาะ หอยเฮาสุกแล้วเฮาค่อยแต่เอามาปรุงเครื่องไว้ง่ายก็ได้ จ้ะ เมนูหอยนี่ผัดน่าจะแซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง ผัดพริกเผาไปนะเนาะ
แซ่บด้วยกัน
ผัดพริกเผาผัดกะเพราไปซะ
คือกันกับ คือกันกับหอยพงนั่นแหละ
เนาะ
รสชาติก็คือกัน
แกงแล้วเดี๋ยวก็จะได้ชิมจ้ะแต่ติ๊กก็ยังบ่เคยกินจ้าเทื่อพี่น้อง
หอยพงอีสาน
<laughs> ใส่คำนี้ก็ได้เนาะ หอยกระพงอีสาน หรือว่าหอยลายน้ำจืดเอามีแต่หอยลายทะเลเลยสะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดเราก็ใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่ผักต่างๆกันเป็นอันว่าเรียบร้อยจ้ะเดี๋ยวแกงแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตากันเนาะจ้า ตอนนี้สติ๊กเข้ามา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งในพิธีเนาะเพื่อนว่าพิธีจ้ะบ้านสติ๊กเอิ้นว่า เลี้ยงผีเด้อจ้ะนี่จะมีแต่ผู้เฒ่าที่เพิ่นนับถือยังนับถือผีอยู่จ้ะเพิ่นสิทำพิธีสติ๊กก็เอิ้นบ่ถือสติ๊กก็จากบ้านไปนานเลยพี่น้องถ้าผู้ใดรู้จักเกี่ยวกับพิธีนี้ก็คอมเมนต์มาอธิบายให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นบ่ฮู้จักเนี่ยเด้อจ้ะแต่สติ๊กที่สอบถามคนที่เพิ่นฮู้จักให้เพิ่นเว้าให้ฟังอีกทีเนาะจ้ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งจ้ะโอ้ยแม่ค้ามาขายปิ้งไก่พร้อม เพิ่นก็สิร้องสิลำฟ้อนบ่ได้ร้องได้ลำเพิ่นฟ้อนจ้ะนี่ก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะ ผู้เฒ่าในบ้านบ่หลายดอกจ้ะ ก็สิประมาณนี้จ้ะ ระหว่างนี้แกงกี้เฮายังบ่สุกเนาะมาถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนจ้ะ เอ๊ะกับข้าวแกงกี้หรือไว้กับข้าวต่างๆตอนเที่ยงพักเที่ยงก็สิมายอกับข้าวแนวอย่างแนวกินสู่เพิ่นกินนี่จ้ะในในพิธีนี่ละจ้ะ เป็นไงบอกเคน
<chuckles> มาเบิ่งเขาเจ้าบ่เคยเห็น <chuckles>
บ่ไปฟ้อนนะกับเจ้าบ่
โอ้โฮ ฟ้อนบ่ได้
เว้ากับที่ห้องใส่เด้อจ้ะยันพี่น้องบ่ได้ยิน ปกติเพิ่นจะใส่แคนหมอแคนมาเป่าเนาะ
ครับ
แต่มื้อนี้หันหมอแคนเพิ่นว่าหันเพิ่นเฒ่าแห้งแล้วปีนี้เพิ่นมาเป่านำบ่ได้จ้ะ
เพิ่นเลยเปิดเพลงเอา
เปิดเพลงเอาบ่แคนไปเรียนไปเรียนเป่าแคนมาเด้อ
<chuckles>
พอถึงพิธีกะ
เพิ่นเริ่มยกแนวกินแล้วเดะเนาะจักหน่อย
อ๋อเพิ่นเริ่มยกแนวกินแล้วจ้ะอันเด็ก
อืม
แนวกินนี่ข้าวปุ้นน้ำยาอ๋อเพิ่นเริ่มยกแนวกินเลยไปพอเคนเฮาก็เมื่อเอาแนวกินเฮาแกงกี้แกงหอยไป
เนาะ ไป เราไปยกแนวกินมา เดี๋ยวเพราะว่าเพิ่น เพิ่นสิมีรอบบ่ายอีก
แม่นจ้ะเพิ่นสิพักเที่ยงตอนนี้มันสิเที่ยงแล้วจ้ะ
เที่ยง ครับผม
เฮาสิกินข้าวซุ่มกันเลยเที่ยงเลยพิธีเพิ่นเขาเริ่มต่อแล้วจ้ะไปไปยกแนวกิน
แม่น
นี่จ้ะ ในพิธีเพิ่นก็พักเที่ยงกินข้าวกันจ้ะนี่ แกงหอยเฮากันนี่จ้ะเฮาจะเอามาเราติ๊กก็แบ่งไว้แล้วจ้ะยังบ่ได้กินนี่ ใครมีแนวกินอย่างก็เอามาลวกกันกินจ้ะนี่ค่ะในพิธี ระหว่างขั้นเวลา เลี้ยงไอติมผู้เฒ่าก่อน <laughs>
ไปให้แม่อุ้ย
นี่จ้ะ เข้าให้แบบนี้เอา
ป้าให้มันเช่ากินเย็นเอา
เอา
เออเออเดี๋ยวมึงจะเป็นนางเจ้า
โอ้ หลานเออ
เบื้องล่างมีไผไม่ได้รับไปเดียวได้
เออ
เออ
สู
เออ
ลูกหลานหากูมึงก็ไปแลก
ฮะ กินแล้วเดี๋ยวก็เข้าไปหากับเจ้าในงาน
เออไป
เออ หรือเจ้าจะเข้าไปแล้วบ่
อืม
อืม ยังไง
กูก็สิไปพูดแหละไป
เออไป ค่อยๆลุก <laughs> ไป
ไปทางใด
ไปหานะเจ้าไปเข้าไปนั่นเข้าไปในนี่บอกเข้าไปแล้วแหละเออ
ฮะ
ปกติก็เอาไอติมก่อน เห็น
แม่มอยู่บ่คิดว่าเอ๊ะว่ามันสิออกแบบ
จะถามเมียนพระเข่าวันนี้ให้เพิ่นกินแล้วก่อนแล้วเขาก็เก็บ ไอ้ พระเข่าที่เรายกมาจะเป็นถ้วยเป็นจานแบบนี้ถ้าเพิ่นกินอิ่มแล้วแล้วเขาก็ยกกลับมาจ้ะแบบนี้ แล้วบ่ายเพิ่นก็ยังสิมีพิธีต่อจ้ะเดี๋ยวสติ๊กจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกทีเนาะจ้า
พากันกลับมาบ้านแล้ว เจ้าก็ยัง
ดีกรีเริ่มได้ที่เลยก็เลยขอโตมาจ้ะ
คนเริ่มหลายก็เลยไม่ไม่อยากอยู่เนาะหลายคนหลาย
บ่ได้ แม่น บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งต่อเด้อจ้ะที่ก็เจ้าก็ฟ้อนกระลำไปแบบนี้เรื่อยๆจ้ะ
ครับ ตามประเพณีหั่นแหละ
ประมาณว่า
เสียงเพลงมันก็สิดังจักหน่อย
แม่นเพิ่นก็สิม่วนกันเนาะประมาณว่าเลี้ยงผีนี่คือ
แม่น
พาผีฟ้อนบ่หรือจังได๋ชาวติ๊กก็บ่จักคือกันจ้ะ
<laughs> พาม่วน
แกงกี้ก็บ่ได้พาพี่น้องชิมซ้ำพาแต่แกงชาวติ๊กก็ชิมอยู่จ้ะคำสองคำ
<laughs> เก่ง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาไปหาใหม่เกงใหม่
แม่น
อันนี้ครับเกงไปในงานนำเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปปันผู้เฒ่า
ในพิธีงานให้กับเจ้ากินกันจ้ะ
ในพิธีงาน มี
ว่าก็แปลกเนาะประเพณีกะ เพิ่นว่าหันมันสิเริ่มเลือนเลือนลางหายไปแล้วได้บางหมู่บ้านเพิ่นก็บ่เอ็ดแล้วจ้ะ
บ่บ่เฮ็ดแล้วบ่มีแล้ว
บ่มีประเพณีแล้วเลี้ยงผีแบบนี้
ทางทางนี้ผียังหลายอยู่
<laughs> เพิ่นยังนับถืออยู่จ้ะแต่บางหมู่บ้านหายแล้วได้
<laughs> แล้วเลยหลาย หายแล้วบ่มี
มันก็จะเริ่มหาดูยากแล้วจ้ะ
แม่น
สติ๊กก็เชื่อว่าอีสานบ้านเฮากับหลายหมู่บ้านอาจจะบ่มีอาจจะบ่มีประเพณีนี้เลยหรืออาจจะมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นบ่เอ็ดแล้วก็เป็นไปได้
ครับ น้อย
หลายๆอย่างหรือบางพื้นที่ก็ เพิ่นก็เลิกลากันไปแล้วหั้นนะ
หมดยุคเนาะ
หมดยุคแบบนั้นนะ
ยุคผู้เฒ่าผู้แก่
ลูกหลานบ่สืบทอดก็
ผู้เฒ่าผู้แก่เริ่มหาย
เพิ่นก็เชื่อเชื่อความความเชื่อของเพิ่นหั้นคือเรื่องผีก็คือแบบว่าปกปักรักษาไอ้
ปกปักรักษาคนในครอบครัวลูกหลานหั้นนะ
แม่น ไอ้
ของ
นอกเหนือจาก ศาสนาแล้วเพิ่นก็ลองลงมาบ้านสติ๊กเพิ่นก็นับถือผีนี่แหละ
แม่นเรือนไผเรือนมันหั้นแหละเนาะ
แม่นแต่อาจจะบ่ทุกหลังคาเรือน
แม่น
อาจจะเอาเป็นอาจจะเป็นผู้เฒ่ารุ่นตะกี้ที่เพิ่นถือผีนั่นจ้ะประมาณนี้แหละไอ้เดือนสามมาเพิ่นก็สิมาเลี้ยงทำ
มันเลี้ยง
พิธีแบบนี้เลย แถวติ๊กว่ามันเน้นความสามัคคีของคนมากกว่าเนาะบอกเขียนว่ามารวมตัวกัน
แม่นมาช่วยกันมารวมตัว
แล้วก็มากินมาฟ้อนมาลำกันจ้ะ
กินเลี้ยง ผู้เฒ่า อืม
แต่สถานการณ์แบบนี้ค่ะก็ต้องเซฟจักหน่อยเนาะแต่ในคนในหมู่บ้านเพิ่นรู้กันอยู่เนาะบ่ได้ไปทางใดแบบนี้จ้ะ
ใช่ครับใช่ อืม ครับมีแต่ผู้เฒ่าเพิ่นมากัน
มีแต่ผู้เฒ่าเอาลงวัยรุ่น
ผู้หนุ่มผู้สาวก็บ่ค่อยได้ไปดอกบ่มีไผไปดอก
แม่นบ่มีบ่มีในงานน่ะบ่มีเลยจ้ะ
บ่มีเพราะมันเป็นประเพณีโบราณโบราณเนาะเสียงแคนเสียงพิณต้องแน่งต้องแน่งอยู่
จ้ะ แม่น แม่นต้องเป็นเสียงแคนเด้
ครับ
บ่เป็นเสียงแคนเพิ่นก็ฟ้อนบ่แล้วอีก
บ่ได้ มันบ่ได้บ่ม่วน
บ่ลงเพิ่นเว้าค่ะสาวติ๊กก็บ่เข้าใจคือกันภาษา
ผี ผีบ่มา
ผีบ่ม่วนผีต้องฟังเสียงแคนเท่านั้น
<chuckles>
ประมาณนี้แหละจ้ะ เอ้าบ่เคนนี่ลาพี่น้องเนาะจ้ะ
ครับผมเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า